ดวงชะตารายวัน วันที่ 15 สิงหาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการติดต่อสื่อสาร การเจรจา และการสร้างเครือข่าย พลังงานของวันธงชัยจะช่วยส่งเสริมให้ผู้เกิดวันพุธประสบความสำเร็จในการเชื่อมโยงผู้คน การนำเสนอไอเดีย และสร้างโอกาสใหม่ๆ ผู้ที่เกิดวันพุธมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัว ซึ่งหมายถึงการสื่อสารสติปัญญาและความคล่องตัว การมาพบกับวันศุกร์ซึ่งมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำวันบนวันธงชัย จะช่วยให้การสื่อสารเป็นไปอย่างราบรื่น มีเสน่ห์ และนำมาซึ่งผลประโยชน์และความสำเร็จ ความสามารถในการสื่อสารตามธรรมชาติ จะเปี่ยมด้วยประสิทธิภาพ และมีเสน่ห์ดึงดูดเป็นพิเศษนำไปสู่การเจรจา การร่วมมือ และผลกำไรทางการเงินที่ประสบความสำเร็จ ผ่านสติปัญญาและการเชื่อมโยงทางสังคม การงาน มีโอกาสดีในการติดต่อประสานงาน การนำเสนอผลงาน หรือการสอบสัมภาษณ์ การทำงานร่วมกับผู้อื่นจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ จะได้รับการตอบรับที่ดี การทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือการงานเสริมเพิ่มเติม มีโอกาสก้าวหน้าและสร้างผลตอบแทน ควรใช้ทักษะการสื่อสารให้เกิดประโยชน์สูงสุด การเงิน มีโอกาสทางการเงินที่ดีจากการเจรจา หรือการติดต่อธุรกิจ อาจมีรายรับพิเศษจากความสามารถในการสื่อสาร หรือการเชื่อมโยง ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเพื่อความบันเทิง หรือสิ่งฟุ่มเฟือยที่อาจเกินความจำเป็น เพื่อรักษาสมดุลทางการเงิน ความรัก คนโสด มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ จากการติดต่อสื่อสาร หรือในแวดวงสังคม คนที่เข้ามามีแนวโน้มเป็นคนฉลาด มีเสน่ห์ และมีความเข้าใจ ความสัมพันธ์อาจเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน และพัฒนาไปสู่ความจริงจังได้ หากมีการสื่อสารที่ดีต่อกัน คนมีคู่ ความสัมพันธ์ราบรื่น มีการสื่อสารที่ดีต่อกัน ทำให้ความเข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้น ควรหาเวลาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมากขึ้น เพื่อเสริมสร้างความผูกพัน และแก้ไขข้อสงสัยต่างๆ สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรงดี ไม่มีอาการเจ็บป่วยร้ายแรง อย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องความเครียดจากการคิดมาก หรือการใช้สมองมากเกินไป ที่อาจทำให้ปวดหัวหรือนอนไม่หลับ ควรหาเวลาพักผ่อนสมองและผ่อนคลาย อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อาจมีเรื่องให้คิดมากกังวลใจเกี่ยวกับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ หรือการสื่อสารที่อาจคลาดเคลื่อนทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้บ้าง ระวังความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งอาจทำให้ต้องปรับแผนอยู่เสมอ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหา และอุปสรรคที่พบ ควรพักผ่อนสมองด้วยการทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย เช่นการอ่านหนังสือที่ไม่เครียด การฟังเพลงเบาๆ หรือการเดินเล่นในสวน เพื่อให้จิตใจสงบและมีสติ การจัดระเบียบความคิด และวางแผนอย่างเป็นระบบ จะช่วยลดความกังวลและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน